เริ่มเป็นห่วงอีกแล้วนะครับ ทำท่าจะล่อกันรอบ3อีกแล้วนะครับเพราะคุยกันไม่รู้เรื่อง นะครับทำท่าจะเปิดศึกเปิดสงครามกันรอบ3อีกแล้วนะครับ ผมขอชื่นชมนายพลคนหนึ่งนะ นายพลพลรบพิเศษนะครับ พลตรีจำชื่อท่านไม่ได้พลตรีท่านอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยใจน้อง 100% มาก มันต้องอย่างนี้ครับ ลูกปืนมันไม่เรื่องยศอยู่แล้วอยู่ในสนามรบมีสิทธิ์เป็นมีสิทธิ์ตายเท่ากันนะครับไม่ว่าจะพลทหารหรือนายพลนะครับแต่ว่า นายพล ท่านนี้ ออกไปปะทะแนวหน้าไปเคลียร์พื้นที่ พลตรี เด็ดใช่ไหมครับพลตรีเด็ดมั้งครับชื่อท่านอะไรไม่รู้ใช้ได้ครับเยี่ยมครับน้องต้องอย่างเงี้ย ผมประทานโทษนะผมเองนี่ สมัยผมเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยผมก็จะอยู่แถวหน้าเลยนะ อะไรที่จะต้องเสี่ยงชีวิตเนี่ยผมจะชาร์จเข้าไปเอง ยิงเองปะทะเองเลยนะครับ ยันเป็นพลโทผมก็ไปเองนะครับไปร่วมเป็นร่วมตายกับลูกน้อง ขวัญกำลังใจลูกน้องจะดีมาก แล้วคนที่เป็นนายพลและออกไปปะทะเองอะไรเองอย่างเงี้ยนะมันไม่ค่อยตายหรอกเพราะว่าดวงท่านดี ดวงท่านดีประสบการณ์ท่านสูงนะครับประสบการณ์ท่านสูงนะครับ ดีครับผมชื่นชมครับผมก็อยากให้นายพล แม่ทัพนายกองลงไปอยู่กับลูกน้องอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับคือหนึ่งเราเนี่ย เราโอพลตรีเด็ดใช่ไหมครับที่นำแผน ขึ้นเนิน350ขอบคุณมากครับเยี่ยมมากครับน้องเยี่ยมมากนะผมชื่นชมนะครับถ้ามีโอกาสเจอตัวจริงกันก็ทักทายกันนะครับอาจจะในงานอะไรเงี้ยก็ขอให้ท่าน ผู้ผบ.พลนะครับ ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะครับผบ.พลเสด็จอาคจักรนะครับผบ.พลรบพิเศษ นะครับ เยี่ยมมากน้องเจอพี่เรวัตก็เข้ามาทักทายกันหน่อยนะครับผมชื่นชมท่านนะครับท่านพลตรี จะอะไรนะพลตรีเสด็จอาคจักรนะครับผบ.พลรบพิเศษนะครับที่ นำกำลังเข้าไปปะทะกับข้าศึก ด้วยตัวเองนะครับ เยี่ยมมากจิตใจเยี่ยมมากนะครับ เตรียมทหารรุ่น30โอ้ครับครับ ท่าน เสด็จอาคจักรผบ.พลรบพิเศษ เตรียมทหารรุ่น30นะครับก็ขอให้ได้เป็นผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ได้เป็นผบ.ทบ.เลยนะ ครับ มันต้องเจอคนใจเด็ดขาดเยี่ยมอย่างนี้แหละครับนะครับชื่นชมครับชื่นชมนะครับ ชื่นชมครับลูกชายผมเป็นรุ่นพี่ลูกชายผม5รุ่นนะฮะ ครับ ก็ผมมองว่าเดี๋ยวก็มีปัญหาครับกับเขมรเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็มีรบกันอีกนะครับ เพราะมันเริ่มตีลวนเริ่มโยกเริ่มส่งโดรนมาเริ่มเสริมกำลังเข้ามาอีกแล้วนะครับ เริ่มส่งโดรนสอดแนมกวนตีนแบบเก่าอีกแล้วครับ ประเทศไทยเราสุภาพบุรุษ เราไม่ไปยุ่งแล้วครับแต่เขมรเริ่มกวนตีนอีกแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้เขาใช้แนวความคิดยังไงนะ ไอ้ทหารที่มันรบแพ้ถูกจับเป็นเชลยศึก18คน กลับไปนะ มันต้อนรับแบบวีรบุรุษเลย มอบเงินให้จำนวนมาก นะไอ้ฮุนเซนนะ มอบเงินให้ทำเป็นวีรบุรุษส่วนทหารมันตายชายแดนแม่นไม่เก็บศพ คนที่เขามาปะทะ หูดับตับไหม้ชายแดนไม่เก็บศพ เขาแข้งขาดขาขาด ไม่ดูแลเขา เจอนายอย่างนี้สวัสดีครับเจอนายอย่างนี้ก็ปวดหัวเหมือนกัน นะครับ ก็ใครกลับไปบ้านช่องเนี่ยที่ไปดูแลบ้านช่องทำความสะอาดบ้านช่องนะครับเช็ดบ้าน <laughs> ซักเสื้อซักผ้าเรียบร้อยก็เก็บของเตรียมขึ้นรถอีกครับ เก็บของเตรียมขึ้นรถอีกครับ เดี๋ยวมันก็เอาอีกครับเขมรเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันจุกอกอยู่ <laughs> พื้นที่ที่มันมายึดครองเราไปตั้ง40 ปีเราตีคืนได้หมด <laughs> แล้วกองทัพทำดีมากนะกองทัพเราไถเตียนหมดเลยเนี่ยพวกบ้านสิ่งก่อสร้างนะครับไม่ว่าจะศาลพระภูมิพระพุทธรูปอะไร ต้องทำลายหมดเดี๋ยวมันอ้างว่าเป็นของมันครับ เราไม่ได้ดูหมิ่นศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะครับแม้แต่พระพุทธรูปถ้าเขมรมันสร้างก็ต้องทำลายทิ้งครับ ต้องทำลายทิ้งนะครับทำให้มันเตรียมคืนสภาพเดิมเมื่อ40 ปีก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วไม่ต้องไปคบแล้วครับ <laughs> ไม่ต้องไปเจรจาจะเปิดด่านแล้วครับ ปิดด่านเลยครับปิดด่านเลยปิดด่านไปเลยครับ นะครับปิดด่านเลยนะครับเพราะมันเริ่มกวนตีนอีกแล้วนะครับพูดภาษาเราว่ากวนตีนอีกแล้วนะครับ มันไม่ใช่สี ทองนี่นะ
ค่ะนี่สีดำสีดำสีทองอันนี้ใช่
ฮะ มันสีดำฮะ
สีทองอันเนี้ย อันเก่าหมดแล้วค่ะ
อันไหน มันหมด ปากกาหมดเลยใช่ไหม ไปซื้อมาท้องตลาดหมดเลย
ยังไม่ได้ไปซื้อค่ะอันเก่าหมดแล้วค่ะ
ยังไม่ได้ไปซื้อ
สามอันหมดแล้ว
เลยอ่ะไม่เป็นไรที่ของคุณพ่อที่บ้านโน้นมีอันหนึ่งเมื่อวานเนี่ย มีอันหนึ่งที่พ่อติดไปเซ็นแล้วก็น่าจะวางไว้บนบ้านมั้งเดี๋ยวเล็กไปดูสิอ่ะ ลองดูจะได้มาใช้ให้หมดหมดไป เมื่อวานเซ็นเยอะมากนะฮะ ครับรีบทำรั้วเลยครับรีบทำรั้วเลยเฉพาะหนองจานหนองยาแก้วหรือช่องอานหมา นะครับ รีบทำรั้วเลยจุดที่มันจะเป็นประเด็นพิพาทครับ ไอ้เขมรเนี่ยฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยคุณจะต้องจัดการเลยนะคนที่มีบ้านเรือนพักอาศัยที่ช่องอานม้าหนองจานหนองยาแก้วเนี่ย และประเทศไทยเขายึดพื้นที่คืนแล้วเนี่ย คุณต้องจัดเป็นเหมือนกับถ้าประเทศไทยเขาก็บ้านอะไรวะ บ้านเอื้ออาทรอย่างนั้นน่ะฮุนเซน คุณต้องจัดเงินแล้วสร้างบ้านสร้างช่องให้เขาอยู่เลยนะ และเป็นชุมชนหนาแน่นอยู่แล้วคุณก็จะไปเปิดตลาดใหม่ทำมาค้าขายในเขมรคุณโน่นนะครับ อย่ามาคิดจะยึดเอาผืนแผ่นดินไทยไปเลยนะครับมัน หมดโอกาสแล้วครับมันหมดโอกาสที่จะได้คืนแล้วนะครับ ผมก็ ว่าคุณควรทำตรงนี้มากกว่านะ <laughs> นะครับ ครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับ ไม่ใช่ผมไม่เห็นใจแล้วครับคนที่เขามาสร้างบ้านเรือนอยู่อาศัยยิ่งเป็นชาวบ้าน ด้วยอะไรด้วยของชาวกัมพูชานะครับรัฐบาลท่านก็ต้องแก้ไขเพราะท่านเป็นคนสร้างเรื่องเองนะครับ ท่านเป็นคนสร้างเรื่องเองก่อเรื่องเองหาเรื่องเองนะครับหาเรื่องเองนะครับ เริ่มตั้งแต่ เอาไอ้พลตรีเนี้ยวง เอาเมียทหารมาร้องเพลงชาติกัมพูชาที่ปราสาทตาเมือนธม แล้วตั้งแต่นั้นก็เริ่มตีรวนกันมาตลอดนะครับ จนกระทั่งเรากลัวมันจะเกิดเหตุท่านแม่ทัพกุ้งก็เลยให้ล้อมรั้ว นะครับให้ล้อมรั้วพอล้อมรั้วท่านยิงเราเลย มันก็เลิกเปิดสงคราม ครั้งที่หนึ่ง สงคราม5 วันนะครับสงครามครั้งที่สอง ก็ท่านอีกเลยครับตกลงกันว่าให้เก็บกู้กับระเบิดท่านก็ไม่ยอม ท่านก็ไม่ยอมเก็บกู้กับระเบิดแถมเส้นทางที่ทหารไทยเคลียร์กับระเบิดแล้วลาดตระเวนอยู่ท่านก็แอบเอากับระเบิดมาวางเพื่อฆ่าทหารไทย พอเราจะเข้าไป ทำการล้อมรั้วท่านก็ยิงใส่เราอีกมันก็เปิดศึกรอบที่สองอีก 17-18 วันก็สูญเสียกันทั้งสองฝ่ายแต่ท่านสูญเสียมากกว่า เราก็ถือว่าเราตีคืนมาได้หมดนะครับพื้นที่ที่เป็นของแผ่นดินไทย ตามอัตราส่วน1 ต่อ 50,000 ที่เรายึดถือเราไม่ได้ลุกไปในเขตเขมรสักก้าวเดียว นะครับแต่ถ้ามึงกวนตีนอีก จะมาเปิดศึกกับประเทศไทยเที่ยวนี้ผมแนะนำนะครับท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพท่านนายกอนุทินครับตียึดพระตะบองเสียมราชศรีโสพลและเกาะกงเลยนะครับ ยึดมาไว้ก่อนอ้างว่าเป็นของประเทศไทย นะครับและโดนฝรั่งเศสบีบบังคับให้ไปเป็นของเขมร และการเจรจาเราก็จะเป็นต่อนะครับการเจรจาเราก็จะเป็นต่อ ผมชอบใจไอ้คนนี้นะไอ้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเราเนี่ยนะครับท่านทูตศรีหศักดิ์เนี่ยนะครับเก่งนะครับ ใครจะเป็นรัฐบาลใครจะเป็นนายก ก็ขอให้เอาคนนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศต่อนะ ผลงานเขาดีใช้ได้แล้วก็หมดห่วง เจรจาไม่เป็นรองเขานะครับในสงครามเวทีต่างประเทศเราไม่เป็นรองเขานะครับเอาคนเก่งๆนะครับไม่ใช่ไปให้ตามโควต้าสสพรรคการเมืองเดี๋ยวมันจะเสียงานนะ ขอสักตำแหน่งหนึ่งนะครับขอสักตำแหน่งหนึ่งนะครับเป็นโควต้ากลางไปนะครับ ถ้าเก่งเราก็ชมว่าเก่งนะครับ เก่งเราก็ชมว่าเก่ง